พลังงานนั้นมีค่า
รู้คุณค่าก่อนหมดไป
ถอดปลั๊กเมื่อเลิกใช้
ประหยัดไฟ
ประหยัดตังค์
สวัสดีค่ะ
พวกเราฐานการเรียนรู้
Save Energy Save the Earth กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดารัตน์หนูขุนทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรีนีนาลานเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐยาสุขศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐิชาช่วยคงมาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุชบาอยู่สุขค่ะ
ค่ะสำหรับฐานการเรียนรู้ Save Energy Save the Earth ของเรานะคะ จะปลูกฝังให้นักเรียนทุกระดับชั้น ได้เรียนรู้ถึงการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม โดยที่เราจะเริ่มจากแกนนำนักเรียนนะคะ เพื่อที่จะเห็นถึงความตระหนักและเห็นคุณค่าภายในโรงเรียนของเรานะคะ โดยจะนำวิธีการปฏิบัติการลดใช้พลังงานไฟฟ้าทุกชนิดในโรงเรียน และการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี เพื่อจะทำการส่งเสริมการลดใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างประหยัด จากการเรียนรู้หลัก 3R ค่ะ ซึ่งได้แก่ Reduce คือการลดใช้ Reuse คือการนำกลับมาใช้ซ้ำ และ Recycle คือการนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ เพื่อให้นักเรียนนะคะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จากโรงเรียนสู่ครอบครัว และชุมชนของนักเรียนได้ ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ค่ะ และในขณะนี้นะคะ พวกเราก็ได้ดำเนินการทำกิจกรรมเป็นเวลา1ภาคเรียนแล้ว คือภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ค่ะ
ค่ะ Save Energy Save the Earth จัดทำขึ้นเพื่อลดการใช้พลังงานไฟฟ้า และลดปริมาณขยะในโรงเรียนและชุมชน รวมถึงการเลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เหมาะสมกับสถานที่และเวลาค่ะ
โดยเราจะมีการดำเนินงานอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ เริ่มจากการให้ความรู้น้องๆในการเลือกการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า และหลักการลดพลังงานไฟฟ้าอย่างถูกวิธีค่ะ อย่างเช่น ถอดปลั๊กเมื่อเราไม่ใช้งานนะคะ สามารถลดพลังงานได้ถึง 3 ล้านบาทต่อปีเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการวางตู้เย็นนะคะ ห่างจากฝาผนังนะคะ ประมาณ 15 เซนติเมตรสามารถลดการใช้พลังงานได้ถึง 10%เลยค่ะ เมื่อเราให้ความรู้กับน้องๆแล้วนะคะ เราก็จะมีการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์นะคะ อย่างเช่น การประชาสัมพันธ์เสียงตามสายค่ะ ตอนเที่ยงนะคะ เพื่อให้น้องๆเกิดความตระหนักในการลดการใช้พลังงานไฟฟ้า และการแยกขยะอย่างถูกวิธีค่ะ อย่างที่สองที่เราจะทำนะคะก็คือการติดป้ายรณรงค์ค่ะ ตามโรงอาหารตามอาคารต่างๆ เพื่อให้น้องๆเห็นป้ายของเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
เราก็จะมีการจัดตั้งสารวัตรอนุรักษ์พลังงานนะคะ ก็จะเป็นสายตรวจที่ตรวจเป็นประจำทุกวันหลังเลิกเรียนค่ะ ตรวจเกี่ยวกับการปิดไฟปิดพัดลมของแต่ละห้องนะคะสำหรับห้องไหนนะคะที่มีความสม่ำเสมอในการปิดไฟปิดพัดลมนะคะ เรานะคะก็จะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้ค่ะ และตรวจเกี่ยวกับการคัดแยกขยะนะคะ เพื่อส่งต่อไปให้กับธนาคารขยะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็จะมีการลดใช้พลังงานในชุมชนค่ะ โดยเริ่มต้นจากตัวของเราเองนะคะ โดยเราเนี่ยจะสำรวจค่าไฟในบ้านนะคะ และสำรวจรูปแบบการใช้ไฟค่ะ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ รอดูว่าแต่ละเดือนเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างค่ะ ซึ่งในแต่ละการดำเนินงานนะคะ เราก็จะต้องอาศัยความมีวินัย ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์และความสามัคคีค่ะ
สำหรับสิ่งที่ได้จากฐานการเรียนรู้ Save Energy Save the Earth คือการใช้พลังงานอย่างถูกวิธี เพื่อลดการใช้พลังงานไฟฟ้า ลดค่าใช้จ่ายของโรงเรียน ครอบครัวและชุมชน เพื่อลดปริมาณขยะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จากทักษะกิจกรรม 3R และเป็นแบบอย่างที่ดีในการลดการใช้พลังงานไฟฟ้าและลดปริมาณขยะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ขยายเครือข่ายสู่ครอบครัวตนเอง เกิดเป็นการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม จากการทำกิจกรรมทั้งหมดส่งผลให้ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า โรงเรียนสะอาดและลดมลพิษค่ะ
เพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดี ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ